สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน วันนี้จะนำเสนอต้นคฑาเงิน จะได้นำมาปลูกไว้ในบ้านอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นคฑาต้นนี้เป็นต้นไม้ที่สวยงามอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ปลูกอยู่ที่บ้านของป้าน้อยนะคะ ไปดูเห็นสวยงามนะคะ ต้นสูงประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละค่ะ ลำต้นยืดมากแล้วนะคะ ออพอดียายน้อยก็จะจัดบ้านใหม่นะคะ ปรับพื้นบ้าน ก็จะปลูกต้นไม้ใหม่เหมือนกัน ยายน้อยก็เลยแบ่งมาให้หนึ่งต้นนะคะ นี่ได้สวยเลยนะคะ หน้าฝน ต้นคฑาเงินชอบน้ำน้อยนะคะ ไม่ชอบน้ำมาก หน้าฝนเนี่ยไม่ต้องรดน้ำเลย แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งต้องรดบ้างสัปดาห์ละครั้ง นานๆทีรดนะคะ ก็ได้ ก็อยู่ได้แล้ว ทนแสงแดดด้วยนะคะ ปลูกในร่มรำไรก็ได้ เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะนำมาตั้งในบ้าน ในห้องนอนก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะให้ต้นสวยงามดีก็ต้องตัดออกนะคะ อย่าให้สูงมาก ตัดขยายออกได้เรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะตัดออกไปปลูกใหม่ แยกออกไปนะคะ เหลือตอไว้ เดี๋ยวตอก็จะออกต้นใหม่แตกกิ่งออกมานะคะ เห็นไหมต้นข้างๆ เดี๋ยวถอนหญ้าออกสักหน่อยนะคะ จะให้ดูต้นข้างๆที่เคยตัดยอดออกไปแล้ว เขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราดูแลอยู่บ่อยๆ ก็จะขยายพันธุ์ได้หลายต้นพอสมควรนะคะ ก็จะนำต้นที่ได้นะคะ มาปลูกใหม่นะคะ นำกระถางมาเติม เปลือกมะพร้าวลงไปรองก้นกระถางเพื่อกันดินรั่วแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ ทำให้เย็นนะคะ ตักดินใส่นะคะ ดินก็จะผสมปุ๋ยคอก ผสมดินกับเปลือกมะพร้าวนะคะ เพื่อให้ดินร่วนซุยจะได้ไม่แน่นเร็วเกินไปนะคะ ถ้าดินแน่นรากจะไปได้ไปหากินได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็จะตักใส่ให้เต็ม ดินนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็เอามาจากร่มไม้ชายคาที่บ้านนี่เอง ดินก็หาได้นะคะ ไม่ได้ซื้อหามาเป็นดินที่ผสมปลูกเองง่ายๆนะคะ มีไส้เดือนด้วยติดมาด้วย อ่า เราก็จะกดดินลงไปนิดหนึ่งไม่ให้ มันหลวมมาก นี่เป็นยอดนะคะ เป็นยอดที่จะพร้อมปลูก กำลังพอดีปลูกเลยนะคะ ตัดเอายอดออกก่อนนะคะ แล้วก็ ส่วนลำต้น ส่วนลำต้นนี้ นี่ไงคะ ลำต้น ก็เอาไปปลูกได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะปลูกคนละกระถางกันแยกออกไปนะคะ พอแตก ยอดหน่อมาก็จะได้อยู่กระถางใครกระถางมันไปเลย ไม่ต้อง เอ่อ ย้ายหลายครั้งนะคะ ดินเต็มกระถางแล้วนำ ยอด ต้นคฑาปักชำลงในกระถางเลยนะคะ ง่ายๆ เห็นไหมคะ ใช้พลั่วเล็กนำเสียบ ลงไป แล้วก็ กดดินให้แน่นนิดนึงนะคะ เติมดินลงไปอีกนิดหนึ่ง พอดีพอประมาณนะคะ ตักใส่สักหน่อย ปลูกใส่กระถางเคลื่อนย้ายง่าย จะวางที่ไหนก็ได้สบายๆค่ะ อีกสามสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนก็ติดรากหมดแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะ โตแล้วก็ ถ้าเราตัดก็จะแตกยอดใหม่ ต่อไปจะปลูกกระถางที่สองก็คือปลูกตัวที่เป็นลำต้นที่เราตัดส่วนข้างล่างออกมานะคะ ลำต้นนี้จะแก่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปักชำลงไปเหมือนเดิมง่ายๆนะคะ ติดเร็ว ใช้พลั่ว แยกดินออกนำลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดดินเบาๆไม่ต้องแน่นมาก เอ่อ ดินตรงนี้ชื้นแล้วเพราะว่าเป็นดินที่ เอ่อ ตากฝนมานะคะ ถูกน้ำมาแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรดก็ได้นะคะ ถ้ารดแล้วมันจะชื้นมาก ได้สองกระถางเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ จะวางตั้งตรงไหนก็ได้ ตอนปลูกใหม่ๆก็เอาวางไว้ในร่มก่อนนะคะ สักหนึ่งสัปดาห์ ถ้ามีแดดก็ค่อยๆเอาออกย้ายไปในแดดเลยนะคะ จะตั้งตรงไหนก็ดี ต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ประดับบ้าน ปลูกไว้ ในร่มในบ้านตรงไหนก็ได้นะคะ มันช่วยฟอกอากาศเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ อ่า ส่วนความเชื่อแล้วแต่บุคคลนะคะ สำหรับแม่ใหญ่แอ๊ก ก็จะชอบหามาปลูกประดับบ้านนะคะ ต้นไม้ทำให้บ้านร่มรื่นดีมองไปตรงไหนก็สวยงามค่ะ ลองดูต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆหลังจากที่ปลูกแล้วสวยงามดีนะคะ ชื่นชมเขา เข้าไปดูใกล้ๆโคนต้นนะคะ ดูลักษณะของลำต้นนะคะ ลำต้นเนี่ยสีขาว สวยนะคะ ใบจะเป็นสีเขียว สันกลางใบก็จะเป็นสี ขาว สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย ปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กชอบ อีกไม่นานก็คงจะแตกยอดนะคะ แล้วก็จะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นตอที่ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำต้นก็เริ่มแห้ง ก็แนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่รักที่ชอบต้นไม้มงคล ต้นคฑาเงินสามารถที่จะหามาปลูกได้นะคะ สวยดีค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ของการเจริญเติบโตนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะ รอชมคลิปใหม่ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ